ไอ้สัตว์ประหลาดบ้าอย่าอย่าเข้ามาอย่าอย่าเข้ามานะเว้ยเฮ้ยไอ้ไอ้สัตว์ประหลาดอย่านะเว้ย เฮ้ย เฮ้ย อย่านะเว้ย อย่านะเฮ้ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วยครับ ช่วยด้วย ไอ้สัตว์ประหลาดตัวนี้มันไล่จับผมมานานแล้ว ช่วยด้วยครับ
เฮ้ย เฮ้ยหยุดนะ
จัดการมันผมหน่อย
หยุดนะ
เอาไปอีก จิกหัวมัน
หนีไป
จิกหัวมันลุกขึ้นมาตบจิกหัวมันตบ ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เฮ้ย นายมาจากดาวไหนกันนี่ ทำไมเราไม่คุ้นหน้านายเลย เอ้า นายสลบไปแล้วเหรอ ได้ยินเราไหม ฮัลโหล ฮะ อุ้ย นายนายได้ยินเราไหมเนี่ย
ขอบคุณนางฟ้าที่มาช่วยผมนะ
ผมคือนักบินอวกาศ
ขอบคุณนางฟ้าสุดสวย
ผมคือนักบินอวกาศ
เฮ้ย
ฮะ นี่นายเป็นอะไรเนี่ย นายมาจากดาวไหน
สัตว์ประหลาด สัตว์ประหลาดตัวเมื่อกี้มันไล่ผมมา
เราไล่มันไปแล้ว นายมาจากดาวไหนอ่ะเราไม่คุ้นหน้านายเลย
ขอบคุณนะ โอ๊ย ฉัน ฉันรู้สึก เจ็บขามากเลย
เอ้า
สัตว์ประหลาดตัวนั้นมันเอาไม้มาแทงขาฉัน หักเป็นสามซี่เลย
สัตว์ประหลาดตัวนั้นมันชื่อว่าอะไร
ฉันไม่รู้เหมือนกันมันมาจากไหนก็ไม่รู้
เฮ้ยว่าแต่นายอ่ะอยู่ดาวดวงไหน
เอ่อ ฉันฉันไม่มีดาว
แล้วนาย